สวัสดีค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาอยู่กับคุณหมอนนท์นะคะ ในเคสเติมไขมันหน้าเด็กค่ะ คุณหมอเดี๋ยวให้คุณหมอเล่านิดนึงค่ะว่าคนไข้คนนี้มีปัญหาอะไรบ้างคะคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ปัญหาของคนไข้คนนี้นะครับ ก็คือมีหน้าผากที่ค่อนข้างแบนนะครับ แล้วก็มีรอยด่างรอยด่างดำตรงบริเวณใบหน้านะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็มีขมับที่ตอบสองข้างนะครับ
ค่ะ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีตรงบริเวณร่องร่องแก้มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คางที่ตัดนะครับ
อืมค่ะแล้วคือตรงนี้คุณคนไข้มีการ
ครับ
request พิเศษไหมคะว่าต้องการเติมตรงไหนเป็นพิเศษบ้าง
ก็ตรงบริเวณขมับแล้วก็หน้าผากนะครับ แล้วก็ใต้ตาร่องแก้ม
อืม
ครับแล้วก็คางด้วยครับ
ก็คือตรงนี้คือ อ่าคุณหมอเติมให้เป็นพิเศษเลยเนาะเดี๋ยวยังไงแอดมินขอพาชมดูหน้าลูกค้าเลยดีกว่าค่ะหลังเติมแล้วอ่า
ใช่ครับ
อันนี้คือผลงานของคุณหมอนนท์นะคะหลังเติมไปแล้วเรียบร้อยอันนี้คือเพิ่งเติมเสร็จเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
เพิ่งเติมเสร็จทันทีเลยครับ
อืมอันนี้คือแบบเป็นผลงานแบบที่คุณหมอเพิ่งเติมเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะคือคุณหมอเน้นในในส่วนของขมับ ค่ะแล้วก็เป็นแก้มแล้วก็เป็นคางนะคะแล้วหน้าผากก็คือเหมือนมีการเพิ่มให้ดูมีความเหมือนเป็น volume ยิ่งขึ้น
ครับเพิ่มความละมุน
อืม
ครับ
ดูถ้าดูจากในรูปก่อนทำเนี่ยค่ะคือคุณลูกค้าเนี่ยดูแทบจะไม่ค่อยมีคางเลยเนาะแต่เหมือนพอคุณหมอเนี่ยเหมือนเติมไขมันในส่วนของคางเข้าไปด้วยทำให้คุณลูกค้าเนี่ยคือหน้าเนี่ยดูมีมิติยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ครับ
และมีคางที่เหมือนได้ได้สมส่วนกับใบหน้าเนาะค่ะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเขาถามคุณลูกค้านิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างคุณลูกค้าเห็นกระจกแล้วใช่ไหมคะ
นะคะ
เป็นไงคะคุณลูกค้าชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบเนาะพอใจไหมคะ
พอใจค่ะ
อ่าแต่จริงๆนี่คือคุณหมอจำเป็นจะต้องเป็นการเติมโอเวอร์ไว้ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวผ่านไปอีกสักประมาณกี่เดือนคะคุณหมอถึงไขมันที่น่าจะยุบลง
ก็ประมาณสามเดือนครับ ก็คือน่าจะเข้าที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าสามเดือนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือสวยที่สุดนี่คือสามเดือนเลยใช่ไหมคะคุณหมออ่าแล้วถ้าเป็นในเคสของอ่าถ้าคุณหมอถ้าเหมือนลูกค้าเนี่ยค่ะเติมไปแล้วแล้วรู้สึกว่าเราชอบไขมันที่เอ่อเหมือนเต็มเต็มอย่างเงี้ยแล้วเหมือนพอผ่านไปสักสามเดือนสามารถนำสามารถกลับมาเติมอีกได้ไหมคะคุณหมอ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ สามารถกลับมาเติมซ้ำได้ครับ
อืมค่ะก็คือสามารถกลับมาเติมซ้ำได้อีก เรื่อยๆเลยไหมคะคุณหมอ
ครับ ก็
ค่ะ
ครับ ก็สามารถก็คือ ที่สามเดือนครับใบหน้าก็เริ่มคงที่แล้วครับแล้วก็ครั้งที่สองครับ
อ่า แล้วครั้งที่สองอะค่ะ มันโอกาสการติดอะมันจะมากกว่าครั้งแรกไหมคะ
ก็ครั้งแรกคือเป็นครั้งที่สำคัญที่สุดครับ เราต้องเติมครั้งแรก
อืมค่ะ
คือครั้งแรกจะมีโอกาสติดมากที่สุดครับ แล้วก็ครั้งที่สองสามารถเติมได้ถ้าลูกค้าต้องการวอลลุ่มใบหน้าที่ต้องเพิ่มมากขึ้นครับ
อืม อื ม
ค่ะขึ้นอยู่กับความชอบเลยว่าบางคนอาจจะชอบแบบฟูมากๆก็สามารถกลับมาเติมได้นะคะแต่ว่าคุณหมอแนะนำให้เว้นไปสักสามเดือนก่อน
คือความชอบ ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ไขมันจะเข้าที่มากที่สุด
อืม
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไฮไลท์ลูกค้าท่านนี้อีกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวแอดมินขอดูรูปก่อนทำอีกรอบนึงอย่าง wow effect เลยค่ะคุณหมอที่คุณหมอเติมไขมันเข้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ อืมค่ะ
จะเป็นบริเวณหน้าแก้มที่ทำให้หน้าดูเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ช่วยหมอช่วยอธิบายหน่อยว่าเอ๊ะทำไมทำไมใบหน้าของแบบคนเราเนี่ยเมื่อมีไขมันบริเวณหน้าแก้มแล้วมันจะทำให้หน้าดูเด็กนะคะ
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับการที่เรามีอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
กระดูกบริเวณตรงบริเวณใกล้ๆกับหน้าแก้มครับก็จะมีความก่อนลงนะครับแล้วก็มีไขมันที่หายไปครับทำให้มีเรื่องของความหย่อนคล้อยของผิวหนังแล้วก็ริ้วรอยที่มากขึ้น
ค่ะอืมค่ะก็คือเป็นการเติมไขมันเนี่ยคือก็ช่วยเรื่องริ้วรอยด้วยถูกต้องไหมคะคุณหมอ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ลดเรื่องของรอยด่างดำด้วยครับ
อืมก็คือเท่ากับว่าเราเติมหนึ่งเนี่ยได้ถึงสองมาเลยเนาะทั้ง
อืม
ใช่ครับ
ในส่วนของการเพิ่มความเติมเต็มความละมุนให้กับใบหน้าแล้วก็ในส่วนของผิวพรรณของคุณลูกค้าก็จะดูดีขึ้นด้วย
ครับ
อื
อ่า
มก็คือถึงค่ะ
คุณหมอคะเรานอกจากหน้าแก้มอะค่ะถ้าให้คุณหมอเลือกเป็นตำแหน่งที่สองที่จะทำให้หน้าเราดูเด็กเนี่ยคุณหมอจะเลือกเป็นตำแหน่งไหนคะ
เออตรงบริเวณขมับครับ
อืมค่ะมาก
อืมค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเวลาที่แบบว่าอายุเยอะตัวไขมันหรือว่ากระดูกของเรามันก็จะค่อยๆทรุดลงไปใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับทำให้เรารู้สึกว่าดูมีอายุที่เพิ่มมากขึ้น
อืมค่ะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตพาไปดูมุมข้างของคุณลูกค้าบ้างดีกว่าค่ะเคสนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือบริเวณหน้าผากเนาะที่มีเอ่อมีความนูนขึ้นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรบกวนแพนกล้อง
อืมค่ะ ได้ ค่ะ นี่นะคะ
ขอดูมุมข้างหน่อยค่ะ
นี่ และขออนุญาตพาชมพาคุณลูกค้าชมในส่วนของมุมข้างนะคะก็คือจากเดิมเนี่ยคือก่อนหน้านี้คือคุณลูกค้ามีหน้าผากที่ค่อนข้างแบนถูกต้องไหมคะคุณ
ค่ะ
ใช่ครับ
หมอแต่พอเติมเนี่ยคือหน้าผากคุณลูกค้าเนี่ยมี
อืม
volume ขึ้นนูนขึ้นก็เลยเหมือนรับกับรูปหน้าขึ้นสูงขึ้นนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อืมขอพาชมชัดๆค่ะอ่าอยากให้ดูมาค่ะ
อ่า อืม
อืมค่ะ
โอ้โห จะเห็นได้ชัดเลยว่าหน้าผากเนี่ยเว้าลงไปนะคะ อันนี้ก็เกิดจากกระดูกทรุดตัวเหมือนกันเนาะแล้วก็เกิดจากกรรมพันธุ์นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ลงถัดลงมาค่ะจะเป็นบริเวณใต้ตาแล้วก็หน้าแก้มที่ตอนนี้มีความเต็มมีความฟูมากขึ้นทำให้หน้าของเราเนี่ยดูสดใสสำหรับคนที่เอ่ยกำลังสงสัยนะคะว่าเอ๊ะมันจะบวมขนาดนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเมื่อเวลาผ่านไปอะค่ะไขมันจะเริ่มเข้าที่แล้วก็จะละมุนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเป็นธรรมชาติ เมื่อเทียบกับการเติมฟิลเลอร์แล้วค่ะคุณหมออันนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่คนไข้จะถามเยอะมาก
ครับ
ถ้าอยากได้ใบหน้าแบบนี้เลยใช้ฟิลเลอร์ประมาณกี่ซีซีคะ
ปริมาณทั้งหมดหนึ่งร้อย สามสิบซีซีครับ
ร้อยสามสิบเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นปริมาณไขมันที่คุณหมอเติมเข้าไป
อืมร้อยสามสิบซีซี
ใช่ครับ
โอ้โห
ค่ะในส่วนของไขมันเนี่ยค่ะคุณหมอจากคนไข้ท่านนี้คุณหมอนำไขมันจากตรงไหนมาเติมคะ
นำจากไขมันตรงบริเวณต้นขาด้านหลังครับ
อื ม
อืม
เพราะว่าบริเวณนี้มีไขมันที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็หนาแน่นสูงครับ
อ่าและอย่างคนไข้บางคนที่เอ่อไม่มีไขมันที่ขาเหลือแล้วอะค่ะมี
อืม
option อื่นไหมคะว่าจะเอาบริเวณไหนมาเติม
ก็จะเป็นตรงบริเวณหน้าท้องหรือขึ้นกับในคนไข้แต่ละคนไปครับว่าตรงไหนที่มีไขมันที่สามารถที่จะทำได้
อื
อ๋อ
ครับ
โอเคค่ะคุณผู้ชมก็อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างเคสรีวิวการเติมไขมันนะคะก็คือออกมาสวยมากๆแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆสามารถลดอายุได้เป็นสิบปีเลยค่ะนอกจากนี้ยังสามารถทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูเด็กลงแล้วก็มีผิวที่ดีขึ้นด้วยเพราะว่า
มค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในไขมันของเรามีสเต็มเซลล์ที่ดีนะคะ ช่วยบำรุงผิวด้วยไปในตัวเนาะ เดี๋ยวเราจะมาคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเมื่อเวลาผ่านไปไขมันเข้าที่แล้วเนี่ยจะสวยมากกว่านี้ขนาดไหนนะคะ งั้นวันนี้ยังไงเราให้คุณลูกค้าไปพักผ่อนแล้วก็ให้คุณหมอนนท์เข้าเคสต่อนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตจบไลฟ์นี้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ